สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเน็ตอีกแล้วนะคะ NettyBeautyLife นั่นเอง เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาทำคลิปวิดีโอซึ่ง เอ่อเน็ตอาจจะ late ไปสักสิบวันได้นะคะ นั่นก็คือ favorite ประจำเดือนกันยายนนั่นเองนะคะว่า September หรือกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีเครื่องสำอางหรือมีอะไรนะคะ ที่เน็ตหยิบจับใช้บ่อยๆ มากนะคะ และเน็ตก็ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ตามไปดูกันเลย มาที่หมวด skincare กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเน็ตชื่นชอบตัวนี้มากนะคะ ตั้งแต่เน็ตได้มานะ mamonde นั่นเองเฮ้ยเขาอ่านว่าอะไรนะเขาอ่านว่า mamonde เออ mamonde นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Rose Water Toner ค่ะ ก็จะเป็นสำหรับในการเหมือนกับ soothing ผิวนะคะ ปลอบประโลมผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเน็ตใช้แล้วแบบ เออ มัน มันชอบมาก คือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวทันทีที่ใช้นะ แต่ความรู้สึกในการชุ่มชื่นผิวอะคือในการชุ่มชื่นผิว แต่ความรู้สึกในแบบความชุ่มชื้นผิวตั้งแต่แบบพออาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้แบบเหมือนประโลมด้วยโทนเนอร์ตัวของ mamonde Rose Water Toner นะ เพื่อนจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันชุ่มชื่น มันแบบซึมเข้าไป มันแบบ มัน healing ผิวของเราได้ดีมากๆเลยอะค่ะ เน็ตก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเน็ตชอบ แล้วก็ดูดิเน็ตใช้ไปแบบ ใช้ไปเยอะมากนะ ใครนะคะที่ผิวระคายเคืองง่าย ก็สามารถอยากได้ Rose Water ในการบำรุงให้ความชุ่มชื้นผิว ก็ลองมาดูmamonde Rose Water Toner ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เน็ตชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็น Product ที่เป็นเนื้อเหมือน Watery เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเน็ตจะใช้หลังจากที่เน็ตเช็ดโทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะตัวนี้จะไม่ได้ใช้กับสำลีนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ คือ klaire ค่ะ Anti Pollution นะคะ Essence นั่นเองนะคะ ส่วนผสมมาแบบดีมากๆ คืออ่านแล้วแบบ เฮ้ยอยากใช้อะไรเงี้ย มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเขาเนี่ยก็ชอบเรื่องของ skincare เขาก็รีวิวตัวนี้ว่ามันเป็นแบบ เป็นแบบเฮ้ย คนถ้าใครยังไม่เคยลองใช้นะ you จะต้องมาใช้ตัวนี้แล้ว you จะรู้ว่าผิวของ you อะแบบดีขึ้นนะคะ และเนชชอบ texture ของมันคือมันจะไม่ได้ watery มากนะทำหยุ่นๆนิดๆทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันลงไปที่ผิวอะมันช่วยปลอบประโลมผิวให้มันดูสดชื่น ยืดหยุ่นชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีสารแบบเคมีที่ทำให้ก่อให้เกิดการระคายเคืองง่ายนะนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนที่ผิวเป็นสิวหรืออะไรเงี้ยถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้แน่นอนค่ะ มาที่โหมดของเซรั่มนะคะ รอบนี้เซรั่ม favorite เซรั่มที่เน็ตใช้นะ เน็ตขอเอามาเยอะนิดนึงก็คือมาทั้งหมด สาม ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละอันมัน มันดีหมดเลยอะก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆก็ ขอพูดละกัน เพราะว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าใช้แบบคือมันจะมีช่วงนึงที่เนท test เซรั่มตัวหนึ่งจริงๆนะคะแล้วเนทก็หยุดเซรั่มตัวอื่นหมดเลยแล้วเนทก็ใช้เนทก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีช่วงนึงที่ผิวเนทแบบถ้าใครรู้คือเนทไปเชียงใหม่มาแล้วเชียงใหม่ตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวนะคะนั้นอากาศมันจะแห้งมากๆแล้วแดดมันแรงมากๆเนทก็รู้สึกว่าเออแบบอยากจะได้พวก hydrating serum อะไรสักอย่างค่ะเนทก็เลยซื้อมาลองนะคะเนทก็แบบ in love มากแล้วก็จะมีเซรั่มอันนึงที่เนทใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วแบบปลาบปลื้มเขามากๆอะไรเงี้ยดังนั้นทั้งสามตัวเนี้ยว่ามันเป็น favorite ของเนทจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าเนทแบบ เออมีเวลานะในการ layering ผิวนะในการค่อยๆแบบทาไปเรื่อยๆ layer ไปเรื่อยๆเนทก็จะแบบ ใช้ทั้งสามตัวเลย <laughs> อันนี้พูดจริงก็จะใช้ทั้งสามตัวเลยคือเนทไม่ได้คิดว่าเซรั่มเราต้องมีขวดเดียวนะคือเซรั่มมันสามารถที่จะมีแล้วก็ใช้ได้แบบหลายอย่างแต่ขอให้แบบ ingredient มันไม่แบบมันไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะแล้วก็เรารอแบบค่อยๆ layer ผิวเนี่ยอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ของ ผิวดีของเกาหลีเลยนะซึ่งตัวที่เนทชอบเนี่ยตัวแรกที่เป็นคลาสสิกเลยแล้วคน inbox มาถามเนทเยอะมากแล้วเนทก็เป็นขวดที่สามแล้วที่เนทใช้นะคะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะก็คือ clarins นะคะ Double Serum ค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจะเห็นว่าเนทใช้จนขวดนี้ขวดที่สามเนทจะหมดแล้วคือจริงๆแล้วแบบจะคือเรียกว่าหมดแล้วดีกว่าก็คือเนทซื้อตุนเรียบร้อยแล้วนะคะฝาคือแบบเยินมากคือใช้จริงๆแล้วก็ love มากๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเนื้ออ่าเซรั่มบวกกับเนื้อ oil ในอัตราส่วนที่สมดุลกับผิวนะคะทำให้เวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะแบบว่า รู้สึกแบบไม่เหนียวเหนอะหนะผิวแล้วรู้สึกผิวเนี่ยอิ่มฟูนุ่มขึ้นมาแบบทันทีเลยกรณีตัวนี้เนี่ยเนทคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบเป็นคลาสสิกแล้วก็เนทก็ขาดไม่ได้จริงๆทั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะมันมันโอเคมากๆแล้วถ้าเพื่อนๆแบบไปย้อนดู story ของเขาว่ากว่าเขาจะคิดค้นแบบ ตัวนี้มาได้มันมี history มันมี story ที่แบบ amazing มากๆอะไรเงี้ยต้องลองไปอ่านนะคะแล้วก็จะพบว่าเออมันคุ้มราคาของเขาแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆนะคะตัวนี้ในขอไม่พูดมากนี่ขนาดไม่พูดมาก <laughs> ขอไม่พูดมากแต่รู้สึกว่ามันมันคือเน็ต love มันจริงๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะหาแบบเซรั่ม in oil อ่ะหรือ oil in serum หรือ whatever ที่มันเป็นลักษณะแบบ two face แบบเนี้ยแล้วอยากจะ love เลยอ่ะเน็ตแนะนำให้มาให้ไปลอง clarins Double Serum นะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับ ผู้หญิงที่อายุสามสิบบวกแล้วอ่าแบบ รู้สึกต้องการความชุ่มชื้นยืดหยุ่นผิวฟูเด้งๆแบบริ้วเรื่องริ้วรอยเรื่องรูขุมขนเลยคือเขาได้หมดเลยอะค่ะเน็ตก็ คือถ้าเน็ตถ้ามีงบนะเน็ตก็จะเน็ตก็จะถามเวลาคน inbox มาว่าแบบพี่เนตตี้คะแบบใช้แบบเซรั่มตัวไหนดีหรือแบบอยากได้ให้ผิวฟูอยากให้ผิวดูแบบ significant คือแตกต่างเลยเงี้ยเน็ตก็จะแนะนำ clarins Double Serum จริงๆเพราะว่าเน็ตเชื่อเขามากอะไรเงี้ย คือไม่ได้อวยนะแล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยแต่แบบ เออมันมันดีอ่ะเออไม่อยากพูดมากละกันเดี๋ยวก็หาว่าอวยอีกแต่ว่าก็ มันดีจริงๆอยากให้ลองนะเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะที่เน็ตทดลองใช้แล้วเกือบเกือบน่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวเน็ตจะมาเขียนรีวิวแบบ full review อีกทีนะคะแล้วเน็ตก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยเพราะว่าอ่าตอนที่เน็ตทดลองเซรั่มตัวนี้นะคะเน็ตก็หยุด clarins Double Serum ไปนะคะแล้วก็ทดแทนด้วยตัวนี้นี่นะคะ loccitane นะคะตัวนี้คือ Immortel เหรอเนี่ย Immortel Reset Immortel Immortel Reset คือเน็ตไม่แน่ใจในอ่านถูกหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าเป็นเซรั่มที่เอาไว้ทาตอนกลางคืนให้ผิวอิ่มฟูนั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะเป็นเนื้อ face แบบ oil in serum เหมือนกันนั่นแหละ texture ก็จะหยุ่นหยุ่นมี texture ที่เวลาทาผิวไปรู้สึกสัมผัสได้ว่าผิวเนี่ยอิ่มฟูจริงๆแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะเลยคือซึมหายไปเลยนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวดีด้วยและกลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเน็ตแบบ ได้ inbox คือเพื่อนๆใน inbox มาถามค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกว่าแบบพี่เน็ตแบบช่วยแบบลองใช้หน่อยว่ามันดีไหมหนูจะได้ไปจัดนะคะก็เลยจำได้เลยว่าก็ไปซื้อเลย <laughs> ไปซื้อแล้วไปลองเลยเลยที่แบบตัดเซรั่มที่เราใช้ในเนื้อ face คล้ายๆเหมือนกันแล้วก็มาลองใส่ด้วยตัวนี้นะคะแล้วก็พบว่าเฮ้ยมันแบบ มันโอเคอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลอง texture แบบ oil ดูอ่ะแต่ว่ายังกลัวว่า oil มันจะแบบเหนอะหนะเกินไปไหมอะไรตัวนี้มันจะอยู่ in between ระหว่างเซรั่มกับ oil ซึ่งมันจะทำให้เราใช้แล้วรู้สึกสบายผิวมากกว่าผิวมันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยคุณสามารถใช้ได้เลยแล้วเวลาตื่นนอนมาหน้าคุณจะแบบฟูอิ่ม ไม่มันด้วยเซรั่มตัวต่อไปที่เนยชื่นชอบนะคะนั่นคือตัวนี้เลยนี่นะคะ
สำหรับเซรั่ม
Vichy นะคะ Aqualia Thermal Serum นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยแบบมาช่วงกันยายนแบบอาทิตย์สุดท้ายแล้วรู้สึกว่าอยู่จะต้องเข้ามาใน favorite ของไอแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าเน็ตไปเชียงใหม่แล้วผิวเน็ตแบบคืออากาศกรุงเทพกับเชียงใหม่มันมีความแตกต่างกันนะเชียงใหม่มันจะแห้งมากๆค่ะแต่กรุงเทพเขายังมีเหมือนมันใกล้ทะเลมากกว่าเชียงใหม่ใช่ปะแล้วมันก็จะมีตึกราบ้านช่องที่มันค่อนข้างที่จะบังความร้อนได้อะแต่เชียงใหม่มันจะอีกแบบอะคือถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบคิดว่าเชียงใหม่เย็นกว่ากรุงเทพนะคือไม่ใช่เออ <laughs> แล้วพอแบบว่าไปที่เชียงใหม่มาคือแบบผิวเน็ตแบบแห้งมากจนกระทั่งเน็ตต้องมาตั้ง status ในเพจของ ใน Facebook ของเน็ตเองว่าแบบจะใช้เซรั่มตัวไหนดีอะที่มันให้ความชุ่มชื้นแบบเต็มที่แล้วมันให้ผิวแบบอิ่มน้ำสุดๆอะค่ะแล้วเน็ตอะก็เลยไปเจอตัวนี้ใน Watsons แล้วเน็ตก็อ่านแบบ ingredient ก็พบว่ามันมีพวก hyaluronic acid ซึ่งเป็นโซเดียม hyaluronic acid อะค่ะแล้วก็มีพวก mannose นะคะแล้วก็มีพวกแบบ สารให้ความชุ่มชื้นอะซึ่งอัดเต็มไปในนี้เยอะมากอะค่ะแล้วก็เราจะรู้สึกว่าพอเราอ่าน ingredient เราแล้วเรารู้ว่าถ้าสมมติเราทาตัวนี้นะเราจะต้องเหมือนกับกินน้ำให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะแบบว่าให้น้ำเนี่ยมัน ตัวตัว ingredient อะมันดูดน้ำเข้าไปที่ผิวของเราอะเออมันจะแบบยิ่งทำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูเข้าไปอีกค่ะแล้วเน็ตใช้แล้วมันแบบเหมือน saving แบบ my skin มากๆตอนอยู่ที่เชียงใหม่แบบ happy มากจนกระทั่งต้องพกไปที่เกาหลีด้วยแล้วเกาหลีอากาศก็เย็นแล้วก็แบบอากาศก็แห้งมากๆค่ะตัวนี้ก็แบบช่วยชีวิตเน็ตมากๆนะคะถ้าเพื่อนคนไหนเป็นคนผิวมันและอยากจะได้ความชุ่มชื้นใช่ปะก็คือเป็นเหมือนผิวแบบเน็ตเนี่ยแหละตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะทาแล้วซึมหายไปเลยแต่มันแบบมีความฉ่ำน้ำอยู่ข้างในผิวเราอะไรประมาณนี้ skincare ตัวต่อไปที่เป็น favorite กันยายนของเน็ตนะคะที่เน็ตยกให้นะคะนั่นก็คือตัวนี้นะคะ paulachoice นะคะวิตามินซี Spot Treatment นะคะซึ่งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีนั่นเองนะคะหลอดนี้เล็กๆแบบนี้นะคะประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะคะแต่ว่าเน็ตได้มาฟรีจากงาน paulachoice นั่นเองนะคะก็เนื้อเขาจะแบบเป็นซิลิโคนนี่นิดๆนะเวลาทาเนี่ยเราไม่ได้เอามาทาทางหน้านะคะเราจะทาเฉพาะรอยสิวเท่านั้นเองนะคะซึ่งเน็ตเนี่ยประสบปัญหารอยสิวบริเวณคางเยอะมากโดยเฉพาะช่วงที่เน็ตเป็นรอบเดือนนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องการเหมือนกับ Spot Corrector อะค่ะในการดูแลจุดที่เป็นรอยสิวดำๆนั้นๆนะคะซึ่งตัวนี้มันเป็นวิตามินซีซึ่งเป็น L-ascorbic acid ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือค่อนข้างแบบแรงนิดนึงนะคะดังนั้นเวลาเราทาไปเฉพาะจุดอะอาจจะรู้สึกยิบยิบบริเวณแบบรอยสิวนะคะแต่ว่ามันดีมากๆคือประมาณ สองถึงสาม วันอะคือเน็ตรู้สึกเลยว่าแบบรอยสิวมันจางลงเร็วแล้วแผลที่มันเป็นแผลสิวมันนุ่มลงมันแบบ มันโอเคมากๆค่ะเนยเฮ้ยแบบถ้าหมดแล้วอ่ะคือเน็ตซื้อต่อแน่ๆคือเน็ตรู้สึกว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วมากๆนะคะซึ่งเมคอัพในเดือนกันยายนนี้ที่เน็ตชื่นชอบมากๆนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยแบบใช้บ่อยมากแล้วก็ เคยอัพไปแล้วแบบเหมือนนิดหน่อยว่าเออเราชอบนะคะนั่นก็คือแป้งนะคะผสมรองพื้นนะคะของ sugarpie นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยคือเน็ตแบบเหมือนเจอรีวิวเยอะอะไรเงี้ยแล้วเน็ตก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันแบบเหมาะสมกับคนผิวมันแล้วคุมมันได้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็หน้ายังเด้งอยู่หรือเปล่าแล้วก็ดูแบบไม่หนาดูเป็นผิวอะค่ะซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะแล้วก็แบบอย่างวันนี้ค่ะเน็ตก็ใช้แป้งของ sugarpie ตัวนี้เหมือนกันนะคะก็จะเห็นว่าดูแบบดูเป็นผิวที่แบบโอเคอะแบบถ้าส่วนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นสิวนี่ใช่ปะ มันก็อาจจะแบบว่า texture มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยแต่พวกรอยด่างดำต่างๆมันมันปิดได้โอเคมากๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าแบบดูหนาหรือว่าดูแบบ คือถ้ารอยแบบดำเยอะมากๆนะเน็ตคิดว่ามันอาจจะยังกลบแบบไม่ไม่สนิทแบบมิดมากนะคะแต่มันกำลังดีในระยะที่แบบสิวเรามันโอเคแล้วอะแล้วเราก็ต้องการความเบาสบายผิวแต่ว่าปกปิดอีกนิดนึงนะคะ sugarpie คือตอบโจทย์มากๆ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 คือเน็ตชอบมากๆมากๆเออไม่รู้จะพูดยังไงวิธีการใช้เน็ตก็จะแค่แบบ คือก็จะแค่เอาพัฟนะคะแตะๆนะคะบริเวณแป้งนะคะแล้วก็กดไปเลยคือจะไม่ลากนะจะกดบางๆเบาๆเท่านั้นเองนะคะแล้วเนยก็พบว่ามันคุมมันได้อยู่มากๆคือทั้งวันคือหน้าเด้งมากเวลาไปไหนคนจะถามว่าแบบ เฮ้ยแบบทำไมดูผิวดีจังทำไมดูแบบหน้าไม่มันเลยทั้งวันนะคะก็บอกได้เลยว่า ใช้ sugarpie ตอนนี้เรามา favorite cushion กันเลยดีกว่านะคะซึ่ง cushion ที่ตอนนี้เนยชื่นชอบและคิดว่าคนผิวมันทุกคนก็น่าจะชอบด้วยนะคะแล้วเนยก็เคยเขียนไปแล้วนะคะนั่นก็คือ moonshot นั่นเองนะคะซึ่ง moonshot รุ่นนี้เรียกชื่อว่า moonshot Micro Setting Fit Cushion นะคะให้เพื่อนจำได้นะคะเนยเคยรีวิว moonshot ที่มันเป็นตลับสีเนื้อมาแล้วอ่าซึ่งตัวนั้นเนี่ยเนยว่ามันแบบ เฮ้ยเนื้อมันดีมากอะ่ะมันทำให้ผิวดูเป็นผิวที่สวยขึ้นมากๆนะคะแล้วก็แบบมันก็จะไม่วาวเกินไปไม่ matte เกินไปใช่ปะในในตลับที่มันเป็นสีเนื้อนะแต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แบบ ไม่วาวเกินไปไม่ matte เกินไปเหมือนกันแต่ว่าค่อนมาทางแบบ semi matte คือมันจะแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมวาวแล้วก็ matte อ่ะคือมันจะค่อนมาแบบทาง matte มากกว่านะคะดังนั้นมันก็จะคุมมันมากกว่าปกปิดมากกว่านะคะแล้วก็เวลาแบบเราจับจับหน้ามันจะไม่มันจะไม่ติดออกมาเลยมันจะไม่ transfer เลยอะค่ะคือแบบดีมากคือ cushion ของ moonshot นะเน็ตว่าแบบดีทุกตัวมันเป็นแบรนด์ที่แบบ มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจอะเออมันเป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้แบบ เขาเรียกไงที่เกาหลีคือดังมากนะเออแต่ว่าที่เมืองไทยยังอาจจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าเน็ตว่ามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยสินค้าของมันดีดีมากดีมากโดยเฉพาะดูพัฟนะพัฟก็เป็นแบบแนวโค้งๆขึ้นมาแบบเนี้ยซึ่งมันก็ทำให้เราอะสามารถที่จะแบบ เออแบบ เอาเขาเรียกไงติดเฉพาะจุดแบบ ส่วนโค้งต่างๆใต้ตาหรือร่องจมูกได้แบบได้แบบโอเคมากพับนุ่มมากนะคะแล้ว cushion ก็แบบ เออเนื้อดี <laughs> คือดีมากแบบ เน็ตมี cushion เยอะมากนะแต่ว่า moonshot คือติดอยู่ในใจของเน็ตเลยอะแล้วเน็ตเหมาะว่ามันเหมาะกับคนผิวมันแล้วก็เหมาะกับคนที่มีรอยสิวมากๆสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาตรงนี้เหมือนเน็ตนะให้จัดตรงนี้ให้จัดตัวนี้ไปค่ะมาถึงงานผิวนะคะซึ่งเป็น makeup นะคะที่ชื่นชอบนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะตรี โอ้ยกลับด้านนี่เลยค่ะตรี ซึ่งตรีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เออทุกคนคงแบบรู้อยู่แล้วว่าเน็ตเป็นแบรนด์โปรดของเน็ตเองนะคะซึ่งอันเนี้ยเน็ตแบบไปเจอแก้มของน้อง บี เอ ของตรีแล้วแก้มน้องเขาแบบ เหมือนไม่ได้ทาแก้มนะแต่ว่ามันมีความแบบละเรื่อระเรื่อแล้วก็มีความเงาแบบ เงาแบบเหมือนเป็นผิวของเขาเองอ่ะนี่ก็เลยถามว่าแบบเออโทษนะคะน้องแก้มน้องเนี่ยใช้อะไรเขาก็บอกอ๋อพี่หนูใช้อันนี้นะคะนั่นก็คือเป็นทรีนะคะตัวนี้นั่นเองนะคะชื่อชื่อรุ่นแบบ three Shimmering Duo ถ้าจำไม่ผิดนะ เออแบบ คือเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะขึ้นชื่อที่ถูกต้องอีกทีข้างล่างนะคะ ซึ่งจะเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์เนื้อครีมค่ะ กับ เหมือนกับแก้มเนื้อครีม ซึ่งแก้มเนี่ยจะออกสีเหมือนบรอนซ์เหมือนบรอนซ์นิดๆนะคะ ซึ่งเวลาทาเนี่ยมันไม่ได้เป็น bronzer ที่สามารถทาทั่วหน้าได้นะคะ แต่มันจะเป็นแก้มที่สุขภาพดีที่เหมือนเปล่งออกมาจากข้างในอ่าแบรนด์ทรีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาออกแบบตัวนี้มาเนี่ยให้มันเหมือนแบบ make up no make up เอ้ย no make up make up look เออ เป็นแบบนั้นมากกว่าก็คือเหมือนเป็นแก้มที่สุขภาพดีและเปล่งความใส ออกมาจากภายในอ่ะ เออ แล้วมันได้แบบนี้เลย แล้วมันเป็นเมคอัพที่มีสารบำรุงผิวที่เยอะ มี botanical oil ที่เป็น ลิขสิทธิ์เฉพาะของทางตรีอีกนะคะทำให้เนรู้สึกชื่นชอบในแบรนด์นี้มากๆนะคะ เฮ้ย the best มาก ตอนนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่แบบพกพาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลยค่ะสำหรับตรีนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ เมคอัพตัวนี้เกิดมา ทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีขึ้นไปอีกสุดท้ายนะคะของ
สุด
Favorite ประจำเดือนกันยายนของเนทนะคะ ก็ขอยกให้แบรนด์นี้อีกรอบหนึ่งนะคะนั่นคือแบรนด์ clarins นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่อันนี้แบรนด์อันนี้แบรนด์ให้เนทมานะ เออเนี่ยคือไปลองมาแล้วก็แบบเออชอบเขาก็ให้มานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเนทซื้อเอง เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นมาสคาร่าที่ชื่อรุ่นว่า Supra Supra Volume หรือ Volume Supra Mascara ของ clarins สักอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นที่ให้ความแบบ พึ่งแบบ dramatic คือแบบ แต่วันนี้เนทไม่ได้ทั้งปัดมาสคาร่าแล้วก็ไม่ได้แบบปัดคิ้วอะไรเลย แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันจะแบบเป็นมาสคาร่าที่แบบให้ความหนาของแบบตาได้แบบดีมากๆเลยแล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะรู้ว่าเนทเองเนี่ยเป็นคนที่ต่อขนตามาตลอดเออแล้วเนทก็ไม่ได้ซื้อมาสคาร่าอะไรเลยนะคะจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งคือเนทมองว่าเฮ้ยแบบ เนทอยากจะพักขนตาเนทบ้างเนทอยากจะบำรุงตาเนทบ้างดังนั้นเนทก็เลยเอ่อหยุดการต่อขนตาไปนะคะประมาณเดือนกว่านะคะซึ่งตอนที่เราหยุดต่อขนตาเราก็ต้องปัดมาสคาร่าใช่ปะแต่เราจะปัดมาสคาร่าอะไรที่มันบำรุงขนตาเราได้ด้วยอะไรเงี้ยเนทก็เลยเลือกที่จะไปที่แบรนด์ของ clarins นะคะแล้วเพอได้ไปงานเขาก็เลยได้อ่ามาสคาร่าตัวนี้มานะคะแต่ว่าเจอพี่ บี เอ อีกคนนึงซึ่งเป็นแบบ makeup artist ของของ clarins เลยเขาบอกว่าถ้าสมมติใช้กับตัว Double Fix Mascara ตัวนี้นะคะแบบนี้นะคะก็จะทำให้เหมือนกับตาเนี่ยมันแบบ มาสคาร่าเราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วก็แบบโค้งงอนอย่างเงี้ยไปได้ทั้งวันแล้วก็ตัวนี้มันยังเคลือบแล้วก็บำรุงขนตาเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็สามารถใช้กับขนคิ้วได้ด้วยเพื่อจัดทรงให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งตัวมาสคาร่า Fix ตัวนี้มันจะเป็นแบบมาสคาร่าใสๆอะค่ะแบบเป็นเหมือนมาสคาร่าบำรุงอะค่ะซึ่งเราสามารถปัดคิ้วได้แล้วก็ปัดตาได้นะคะแล้วก็ค่อยตามด้วยตัวอะ Supra มาสคาร่า Supra Volume อ่ะอีกทีของ clarins นะคะก็จะทำให้แบบเหมือนตาเรามันแบบ ไม่ต้องต่อขนตาเลยอะแบบ เออแบบตาสวยมากเมื่อวานคือแบบมีพี่คนหนึ่งแบบไปกินข้าวกับเขาแล้วแบบพี่ผู้หญิงเขาเฮ้ยนี่แบบเน็ตไปทำอะไรกับตามาแล้วดูตาแบบโตดูตาสดใสมากก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วแบบทางใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่าก็ก็ไม่ได้ใส่นะคะคือก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเน็ตใช้สองตัวนี้นั่นแหละแล้วเน็ตก็รู้สึกว่าเน็ต happy มากเพราะว่า เราแบบอยากจะพักตาจริงๆอะแต่เราก็อยากจะสวยด้วยเวลาออกไปไหนใช่ไหมคะดังนั้นมาสคาร่าที่เราต้องเลือกใช้มันจะต้องเป็นมาสคาร่าที่ได้ผลที่ดีแบบให้แบบเอฟเฟกต์ที่แบบเราอยากได้นะคะแล้วก็จะต้องบำรุงขนตาของเราไปด้วยนะคะดังนั้นสำหรับเน็ตก็แนะนำนะคะเพื่อนๆลองลงทุนนะคะซื้อสองตัวนี้ดูมาใช้แล้วเน็ตคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ happy มากๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีมาสคาร่าที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วนะก็แบบให้มาลองแบบซื้อตัวมาสคาร่า fix นะคะไปทำเป็นเป็นการบำรุงขนตาด้วยแล้วก็ทำให้มาสคาร่าที่เพื่อนๆชอบเนี่ยคงอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะแต่เน็ตพูดได้เลยนะคะว่าสมัยก่อนเน็ตก็ค่อนข้างแบบ อืมแบบมันจำเป็นต้องใช้มาสคาร่าในเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆด้วยเหรอแบบแบรนด์แบบใน drugstore ทั่วไปก็โอเคแล้วนะคะแต่พอเน็ตมาได้ลองตัว clarins ตัวนี้นะคะเออเน็ตเข้าใจเลย เน็ตเข้าใจเลยว่าอ๋อมาสคาร่าของแบรนด์แพงๆมันแบบ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันมันดีมากจริงๆนะคะก็เลยแบบเออถ้ามีงบนะเพื่อนๆมีงบนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนซื้อเครื่องสำอางบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยไหนๆซื้อทั้งทีก็อยากจะซื้อสิ่งที่ดีๆให้กับ ผิวของเราให้กับดวงตาของเราซึ่งมีอยู่แค่ชิ้นเดียวทั้งหมดเนี่ยเน็ตก็แนะนำเพื่อนว่าลองเข้าไปดูกับเคาน์เตอร์ clarins ดูนะคะแล้วนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะของ Favorite นะคะประจำเดือนกันยายนของเน็ตนี่เองนะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะคะในการช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อเครื่องสำอางหรือ skincare ต่อไปนะคะสำหรับรอบหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะช่วยติดตามแล้วก็ subscribe NettyBeautyLife ด้วยนะคะและสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง YouTube ของเน็ตนะเน็ตจะบอกเลยว่าปกติเน็ตจะชอบเขียน Facebook Page ด้วยนะคะก็มันก็จะลงเป็นรายละเอียดแบบเขียนนะเพื่อนๆก็สามารถจะเข้าไปอ่านได้ที่ Facebook Page ของเน็ตเองนั่นก็คือ NettyBeautyLife เหมือนกันนะคะวันนี้นะคะได้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ